ตัวละคร Gunslinger ผมเคยบอกเอาไว้ว่าใครรีบใครอะไรยังไงไปก่อนเลย เพราะว่าราคาเซิร์ฟใหม่เนี่ยของทองราคามันยังสูงอยู่ ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละครก็แนะนำร้าน Richman Shop ครับ เพียงแค่ add ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าไปที่ at Richman Shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเติมเพชรหรือคาฟ้า วี ไอ พี ก็ถูกกว่าเติมเองในเกมทั้งนั้น หรือใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมให้ได้เลือกเติมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop dot com slash home สามารถผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ หรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign นำหน้าที่ at richman shop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงานให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีความปลอดภัยความน่าเชื่อถือกันด้วยยอด Subscribe กว่า ห้าแสน คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกมนึกถึง Richman Shop ขอสารภาพตรงนี้ว่าผมก็ยังคงเป็นคนที่พูดเองเตือนเองแล้วก็ทำไม่ได้เองอยู่เหมือนเดิม พอมันไม่มีอาวุธทองแล้วมันเล่นแล้วรู้สึกอึดอัดครับ ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันนะ บางอย่างมันเป็นความโรคจิตโดยส่วนตัว แก้ไม่ได้แก้ไม่หายครับ เล่นแล้วตัวละครมันไม่แรงเนี่ยมันมันเล่นแล้วมันไม่มีความสุข ต้องบอกว่าราคาของตอนนี้มันค่อนข้างจะนิ่ง แล้วมันไม่ค่อยแย่งกันเท่าไหร่ หลายๆชิ้นไม่ค่อยแย่ง หลายๆชิ้นก็ยังแย่งกันอยู่ ตัวผมคือผมก็ขี้เกียจจะรอให้ราคามันลงมาต่ำเตี้ยเรียดิน ก็เอาเป็นว่าซื้อมาแล้วทั้งปืนสไนกับทั้งปืนลูกซอง ปืนสไนซื้อมาที่ หนึ่งแสนกับ แปดพัน เพชรฟ้า ส่วนปืนลูกซองซื้อมาที่ หนึ่งแสนกับ สองหมื่น เพชรฟ้า เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะตีบวกมันได้สักเท่าไหร่ เวลามันตีครั้งหนึ่งมันจะใช้ของเยอะกว่าของขาวสี่เท่า บวกหนึ่งอย่างที่เรารู้กันว่ามันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เรื่อง rate ตีบวกพอดีในคลิปล่าสุดเนี่ยผมก็พูดผิดไป เอาเป็นว่าไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว บวกหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ตามเดิม แต่บวกสองผมเคยพูดไปว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สรุปไม่ใช่นะครับ บวกสองเนี่ยลดฮวบลงมาโอกาสติดเหลืออยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกสองไปบวกสามตัวเลขจำชัดๆไม่ได้นะ ไม่มั่นใจว่า สามสิบ หรือ สามสิบห้า เอ้ยหรือ สามสิบสาม นะครับ มันจะเป็นตัวเลขติ่งๆอยู่อะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณ สามสิบสาม บวกสองไปบวกสามเนี่ยโอกาสติด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกสามไปบวกสี่โอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นตั้งแต่บวกสี่บวกห้าแล้วก็บวกหกเป็นเกมที่อัตราการตีบวกโหดเหี้ยมมากๆในอีกมุมนึงนะเปอร์เซ็นต์การตีบวกของเกมเนี้ยคุณไม่ต้องไปสนใจมากหรอกสุดท้ายมีแค่ติดหรือไม่ติดเท่านั้นเองอารัมภบทมานานแล้วบวกหนึ่งเราไม่ต้องลุ้นเยอะครับมันติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็ต้องติดนะครับเราก็กดตีขึ้นมาเอาไว้ก่อน และต่อไปจะเป็นความโหดร้ายทารุณแล้วบวกสอง นั่นแหละครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดูครับดู สามครั้งไม่ติดเอากันขนาดนี้แค่จากบวกหนึ่งขึ้นบวกสองอ่ะคำด่าทุกคำที่อยู่ในหัวนึกออกก็ต้องแบบใช้มันออกมาครับแม่งบ้าแบบบ้าเกินอ่ะ เนี่ยดูดิครั้งที่สี่ยังไม่ติดอยู่เลย อันนี้มาติดให้ สิบหกก้อนนะเว้ยห้าครั้งแล้วอะ ห้าครั้งหกครั้งเพิ่งจะติดเอารอบนี้แล้วพอบวกสองขึ้นบวกสามตัวปืนสไนจะกลายเป็นสามสิบสองก้อนแล้วปืนลูกซองจะเป็นสิบหกก้อน อ้าวขึ้นให้ขึ้นให้แล้วขึ้นบวกสี่ให้เลยได้ไหมติดติดกันไปเบิ้ลเบิ้ลได้โอ้โห ไม่น่าเชื่อน้ำตาจะไหล ให้พี่อย่างนี้จริงๆหรือ เย้ จะเย่ทำไม บวกสี่อาวุธทองเนี่ยมันจะเท่ากับของขาวบวกแปดเทียบ tier เทียบ damage อะไรประมาณนี้ มันจะเทียบกันได้ โอเคได้ละบวกสี่ สองอันมาดู P Attack กันก่อนของขาวบวกสี่เนี่ย P Attack มันอยู่แปดแปดสองห้าสลับปืนทองมาซะ P Attack จาก แปดพัน กว่าขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน และเดี๋ยวเราจะมาดูรูปนรกของจริงกันจากบวกสี่ขึ้นไปบวกห้าหลายคนน่าจะเจอกันจนชินรูปนรกอันนี้ใครไม่เจอถือว่าเป็นความโชคดีของคุณนะตีประดับล่อสักชิ้นติดอเวกพอดีสรุปไอ้ตีล่อเนี่ยแม่งเสือกติดนั่นไงกูพูดผิดที่ไหนกูพูดผิดที่ไหนเฮีย <laughs> ผมมาเดาอะไรพวกนี้ไม่เคยพลาดหรอก ติดสิเว้ยเหนียวจังเว้ยขึ้นและไม่ติดติดกันสามทีทีต่อไปไม่ลดก็ขึ้นวะเฮียรอบเนี้ยไม่ลดก็ต้องขึ้นกูให้มึงอยู่แค่สองทางเลือกซึ่งมึงควรจะต้องขึ้นให้กูนะเว้ยขึ้นมานี่ แม่นอย่างกระจับวางมึงจะต้องขึ้นเบิ้ลให้กูไปเลย เรียบร้อยผิดที่ไหนล่ะครับไม่เสียชื่อจริงๆคือถ้ามึงติดอีกทีนี่มึงปาฏิหาริย์ไรเฮียแม่งจะต้องไม่ติดอีกแบบรัวๆหลังจากเนี้ยต้องรอให้แม่งลดมาแม่งถึงจะขึ้นแต่ถ้าคลิกนี้มึงขึ้นก็ปาฏิหาริย์มากเลยนะขึ้นติดกันสามทีนานๆจะแบบมีสักครั้งคือถามว่ามันเข้าสูตรไหมมันก็เข้าสูตรแหละแต่ถ้ามันหลุดสูตรเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวความชิบหายมันจะมาเยือนเมื่อนั้นอ่ะผมว่าคลิกเนี้ยไม่ติด ติดว่ะ ขึ้นติดสามทีเกิดอะไรขึ้นวะมึงหลอกลวงอะไรกูสักอย่างแล้วแหละกูไม่ตีอะไรเฮียกูกลัว <laughs> กูกลัวมึงแล้วเฮียกูขอโทษกูพอแค่นี้ มึงอย่ามาหลอกลวงอะไรกูต่ออีกเลยเฮียเอาเป็นว่าผมป๊อตนะผมกดแค่นี้ มันน่าจะแบบไม่ได้ใจดีเฮียอะไรกับเรามากมายกว่านี้นะคือเกมนี้บางทีแม่งต้องข่มความโลภตัวเองเว้ยได้แล้วแม่งต้องรู้จักหยุดให้เป็นแล้วคุณจะมีความสุขเดี๋ยววันหลังเราค่อยมากดตีบวกหาเหวอะไรไงกันต่อแล้วกันยังไงใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะ